สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ จิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้จะมาชม รถเกษตร อีกคันหนึ่งครับ ที่เรียกว่ารถตุ๊กๆครับ มาดูครับคันนี้ มาดูการ ทำครับของช่างแต่ละท่านครับ ไม่เหมือนกันนะครับผม คันนี้จะรู้สึก วางตำแหน่ง ลึกไปนิดหนึ่งครับ ในการตั้ง ที่ชาร์จไดสตาร์ทอะไรครับ ลึกนิดหนึ่ง บางท่านเขาตั้งออกมาทางนี้นะครับ อันนี้ข้างบนสี่นิ้วนะครับ ข้างล่างเจ็ดนะครับ มันแล้วแต่ การคำนวณครับของช่างแต่ละท่านครับว่า จะใส่วินตัวไหนครับ บางท่านก็วางวินสามครึ่งสี่ครึ่ง แล้วก็ข้างล่างก็หกมั่งเจ็ดมั่งแปดมั่งอ่ะแล้วแต่ การออกแบบของช่างครับแต่ละท่านนะครับ และก็ตามใจลูกค้าด้วยครับ ว่าจะเอา วินประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็มารีวิวคร่าวๆให้ฟังนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับสำหรับ ระบบกลไกของแต่ละอย่างครับ ของแต่ละช่างเลยนะครับ ว่าจะ เอาชุดไหนมาใส่ประกอบให้เป็นรถ บางทีช่างก็มีอุปกรณ์ก็ จับใส่อย่างนี้นะครับ บางทีลูกค้าก็เอามาให้ใส่อย่างนี้นะครับ ก็แล้วแต่ความสามารถของช่างแล้ว แล้วก็ตามใจลูกค้าครับ โดยเฉพาะคันนี้ ที่มาได้เล่ามาที่มานิดนึง ซื้อแต่ ทั้งลำมาครับ ในราคา เจ็ดหมื่น นะครับ ส่วนเครื่องก็ถอดจากรถไถเดินตามมาใส่เองนะครับ เครื่องนี้ สิบเอ็ด แรงครับ แต่ตอนนี้เจ้าของอยากได้เครื่อง สิบสี่ แรงแล้วนะครับผม ก็รอชมต่อไปครับ ว่าจะได้ไหมเครื่อง สิบสี่ แรงครับ แต่ ประมาณนี้ก็ใช้งานได้ครับผม วันนี้บรรทุกได้ครับ ก็วันนี้มาจอดฝนตกละลืมนะครับ คันนี้ก็ชุด เกียร์สองลูกนะครับ มีโลครับกับ เดินหน้าถอยหลังครับตั้ง ดูภายในครับ ช่างแต่ละท่านออกแบบไม่เหมือนกันนะครับผม นี่จะโล่งครับพวงมาลัยใหญ่ พวงมาลัยก็ของรถบัสเลยครับ ใหญ่เลี้ยวง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้แบบ power นะครับ ทีเดียวรู้เรื่องครับ เวลาหมุน ก็คันนี้ก็ มีปั๊มลม แต่ลมแต่ลม ชุดทั้งลำนะครับ พร้อมใช้งานครับ ยกแต่เครื่องใส่นี่ เจ็ดหมื่นครับ แต่ตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วครับ อันนั้นเจ้าของเขาร้อนเงินครับขาย อันนี้น่าจะไม่ได้ครับประมาณนี้นะอาจจะแพงครับ ซื้อได้แบบฟลุกนะครับ เนี่ยเขาจะแต่งมาแบบแบบนี้ให้เลยครับ เพียงแต่ไม่ได้เครื่องครับเจ็ดหมื่น บางท่านว่าถูกบางท่านว่าแพงครับ แต่เจ้าของ ซื้อมานะชื่นชมมากชื่นชอบ จบครับคันนี้ ใครใส่แต่เครื่องครับ มาแบบนี้เลยนะครับมาทั้งแต่งแบบนี้มาเลยนะครับไม่ใช่แบบกระบะเปล่ามานะครับ มาแบบอย่างนี้เลยใช้งานเลยแค่เอาเครื่องมาใส่เองนะครับผม ก็ ก็แต่งมาเรียบร้อยครับอันนี้เป็นรถของ ประดิษฐ์มาแบบนี้เลยสมบูรณ์แบบอย่างนี้เลย เพียงแต่ไม่มีตัวเครื่องเนี่ย วันนี้จะมาบรรทุกมันครับแต่ ผมอาจจะไม่ได้ อยู่ลงคลิปตอนใส่มันนะครับเจาะ ฝนฟ้าไม่อำนวยครับฝนตก ดินดินครับนี่มาถ่ายให้ดูนะครับผม เกียร์สองระบบนี้มันจะดีในการ บรรทุกสำหรับรถอีแตนครับแต่รถปิกอัพผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับแต่สำหรับรถ เกษตรซิ่งนี่ได้เลยนะครับผม การบรรทุกแล้วก็ใช้เกียร์โลช่วยมันจะ ได้ผลเยอะ มันจะเพิ่มมาอีกสิบ อะไรนี่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากแรงจะหมดใส่ตัวนี้ช่วยปั๊บมันจะขึ้นปั๊บเลยนะครับก็คลิปนี้จะมาปิดคลิปเลยนะครับก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดซับ ตะไคร้นะครับสำหรับช่องบ้านนอกครับจิ้นดั้มซิ่งครับยังไม่ดังนะครับผม ก็ อย่าลืมติดตามให้กำลังใจนะครับผมจะได้มีคลิปลงต่อไปนะครับ อาจจะไม่ค่อยดังเหมือนเขาครับแต่ ก็ชอบโอ้ยโอ้ ชื่นชอบมาในสไตล์นี้นะครับผม ก็จะมาลงให้คลิป ต่อไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาลงการรีวิวติดตั้ง ไอ เตลมครับของเจ้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ติดตั้งเองนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ก็เดี๋ยวจะเสียเวลาในการทำงานนะครับผม ของอันนี้งานเหมานะครับเดี๋ยว คลิปหน้าจะมาลงการใส่เตลมครับสำหรับรถไถนาเอ้ยสำหรับรถ รถไถคูโบต้านี่ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม ก็ คันนี้ก็ได้มาแบบฟุกๆนะครับสำหรับเจ้าของ ตอนแรกเจ้าของใช้ไม่เป็นครับเกียร์แตกครับแตกไปสองรอบครับ ในการออกตัวใส่เกียร์ครับไม่เข้าใจระบบ ตอนนี้ก็ใช้เป็นแล้วครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ